สวัสดีครับ ผมโปรนพนพหล่อ Director of Instruction ที่ Golfing Ground Perma Center นะครับก็สำหรับท่านนักกอล์ฟที่ติดตามช่อง YouTube ผมมานะครับก็ทราบดีว่าทุกคลิปทุกเทคนิคนะครับก็จะเป็นสาระดีๆที่ท่านเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้กับเกมกอล์ฟของท่านได้เพื่อที่จะให้เล่นกอล์ฟได้ดีขึ้นพัฒนาวงสวิงให้ดีขึ้นแล้วก็เล่นกอล์ฟอย่างมีความสุขนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำถึงส่วนประกอบในวงสวิงที่สำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือหน้าที่ของข้อมือนั่นเองนะครับโดยหน้าที่ของข้อมือนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในวงสวิงนะครับทั้งช่วยให้ control นะครับแล้วก็คือการควบคุมนะครับแล้วก็เรื่องของ power หรือว่าการสร้างขุมพลังนั่นเองนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะครับทั้ง control แล้วก็ power นะครับมาเริ่มที่ control ก่อนนะครับสำหรับการ control นะครับข้อมือนะครับมีผลต่อการ control หรือว่าการควบคุม 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับก็คือ 1 เรื่องของ swing plane นะครับ swing plane นะครับในการสวิงในการตีเนี่ยนะครับจะมีทั้ง swing plane ตอนขึ้นแล้วก็ swing plane ตอนลงนะครับสำหรับ swing plane ตอนขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการหักข้อมือที่เร็วนะครับ swing plane ของไม้หรือว่าระนาบไม้เนี่ยจะมีการตั้งขึ้นลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการหักข้อมือช้านะครับมีการลากมาก่อนแล้วหักข้อมือช้าเนี่ยนะครับ swing plane ที่เกิดขึ้นก็จะค่อนข้างแบนหรือว่าลักษณะของการหักข้อมือขึ้น ถ้าเราหักไปข้างหลัง swing plane จะแบนถ้าเราหักไปข้างหน้า swing plane จะตั้งขึ้นนะครับนั่นคือ การหักข้อมือระนาบของการหักข้อมือถ้าเราหักขึ้นแบบนี้มุมจะตั้งขึ้น ถ้าเราหักแบนอย่างนี้ มุมก็จะแบนลงนะครับนั่นคือส่วนแรกนะครับ swing plane ตอน backswing swing plane ตอน downswing ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า เวลาที่เรา downswing ลงมานะครับ เรามีการ เอียงของข้อมือไปทางด้านหลังเยอะเนี่ยนะครับ swing plane เนี่ยก็จะค่อนข้างแบนนะถ้าเกิดว่าการหักข้อมือนะครับมีการตั้งขึ้นแบบนี้ swing plane ก็จะตั้งขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการที่จะสร้าง swing plane ที่จะตั้งขึ้นนะครับลองเซตข้อมือให้เร็วขึ้นเพื่อให้ swing plane ตั้งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีการ shallow หรือว่าการทำให้ไม้เนี่ยมีการนอนมาตอน downswing ให้นานขึ้นนะครับก็ลองให้ข้อมือนั้นมีการหักไปข้างหลังลักษณะนี้ให้นานขึ้นนะครับนี่คือการ control ส่วนแรก control ส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของ angle of attack หรือว่ามุมเข้าปะทะนั่นเองนะครับมุมเข้าปะทะนะจะเกิดขึ้นมากหรือน้อย หรือมีมุมกดมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับลำดับหรือว่าจังหวะของการคลายข้อมือนั่นเองนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คลายข้อมือเร็วนะครับลักษณะนี้แน่นอนว่ามุมเข้าปะทะนั้นจะเป็นมุมที่ค่อนข้างเสยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คลายข้อมือช้านะครับมีแรงเข้ามาเยอะนะครับแล้วค่อยคลายตรงนี้นะครับอันนี้จะเกิดมุมเข้าปะทะที่ค่อนข้างชันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาที่เราตี driver เนี่ยนะครับการคลายข้อมือตรงนี้นะครับจะต้องมีการเกิดขึ้น ค่อนข้างเร็ว เพื่อที่จะสร้างมุมเข้าปะทะที่เป็นลักษณะเสยนะครับในขณะที่ถ้าเราตีเหล็กสั้นนะครับเราไม่ต้องการมุมเข้าปะทะแบบเสย การคลายข้อมือตรงนี้อาจจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้าง delay นะครับหรือว่าเกิดขึ้นตอนที่แขนนั้นมาถึงที่ขาซ้ายนะครับแล้วก็มีการคลายลงไปนะครับนั่นคือของการ control ส่วนที่2นะครับ control ส่วนที่3นะครับก็คือการ control หน้าไม้เปิดปิดนะครับจะเห็นว่าถ้าผมยื่นมือเข้าแบบนี้นะครับ การเปิดปิดของหน้าไม้เนี่ยนะครับถ้าผมหมุนมือไปทางซ้ายหน้าไม้จะปิดหมุนมือไปทางขวาหน้าไม้จะเปิดนะครับดังนั้นนอกจากเรื่องของ swing plane แล้วก็ angle attack แล้วนะครับการ control ของหน้าไม้ก็เกิดขึ้นที่ข้อมือเหมือนกันนะครับถ้าเกิดในช่วง downswing ลงมานะครับเรามีการหมุนมือลงลักษณะนี้ หน้าไม้จะคว่ำแล้วลูกก็จะออกซ้ายนะครับถ้าเรามีการหงายมือขึ้น แล้วก็ผ่านส่งลูกไปอย่างแบบนี้ หน้าไม้ก็จะเปิดลูกก็จะออกขวานะครับดังนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาอาการตีแล้วลูกออกขวามากเกินไป ลองเช็คการหมุนของข้อมือดูว่า คุณมีการหมุนของข้อมือตรงนี้เข้ามาทันเวลาหรือเปล่านะครับก็จะทำให้การ control เนี่ยเป็นไปได้ดีขึ้นนะครับนั่นคือ 3 เรื่องของการ control นะครับทั้งการคุม swing plane นะครับการคุม มุมเข้าปะทะนะครับหรือว่า angle attack แล้วก็การ control หน้าไม้นะครับหรือว่าการปิดเปิดของหน้าไม้นะครับในส่วนของ power ส่วนของพลังนะครับผมแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับก็คือ1นะครับแรงในการทิ้งลงของข้อมือหรือว่าการ hinge ลงมาของข้อมือนะครับสังเกตนักกอล์ฟที่สามารถที่จะหักข้อมือได้เยอะนะครับแล้วสร้างแรงทิ้งลงมาแรงสับอย่างเงี้ยได้เยอะนะครับ จะเกิดพลังค่อนข้างเยอะในขณะเดียวกันในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สร้างมุมของข้อมือค่อนข้างน้อย การทิ้งลงมาตรงนี้ย่อมน้อยกว่านะครับ ดังนั้นนะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะสร้างพลังให้ได้เยอะขึ้นนะครับ นอกจากการใช้ช่วงล่างแล้วใช้ลำตัวแล้ว ลองดูที่การทิ้งของข้อมือดูว่า คุณมีการทิ้งของข้อมือเนี่ยที่แรงมากพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าการทิ้งของข้อมือที่แรงมากพอเนี่ยจะทำให้เกิดพลังที่ส่งไปยังลูกได้นะครับ นั่นคือเรื่องของการสร้างพลังในจุดที่ 1 อันที่2นะครับก็คือการ flexion แล้วก็ extension ของข้อมือซ้ายนะครับ เวลาที่เรา downswing ลงมานะครับ ข้อมือซ้ายของเราจะมีการบิดลักษณะนี้ และในช่วง impact นะครับจะมีการปล่อยนะครับจากมุมที่เป็นมุมโก่งหรือ flexion เนี่ยเป็น extension ในมุมนี้ การดีดตรงนี้นี่เองนะครับจะช่วยสร้างพลัง อีกแรงหนึ่งนอกจากแรงที่สับลงไปนะครับ ดังนั้นในจังหวะที่สับลงมานะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะโบข้อมือไว้ได้เยอะนะครับ แล้วสับลงมานะครับ แล้วตอน impact เนี่ยปล่อยให้ข้อมือเนี่ยมีการสะบัดออกลักษณะนี้ พลังที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังนะครับว่าการทำแบบนี้ไม่ควรทำมากจนเกินไป ถ้าเกิดว่าหลังมือซ้ายมีการพับมากจนเกินไปลักษณะนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาด้วยนะครับ อย่างนั้นแนะนำนะครับว่าให้ทำด้วยความระมัดระวังในการโบข้อมือแล้วก็การ extend ข้อมือตรงนี้นะครับอย่าลืมทบทวนดูนะครับ ลักษณะของข้อมือซ้ายนะครับสามารถที่จะแบ่งความสำคัญออกเป็น 2 อย่าง คือเรื่องของ control นะครับแล้วก็เรื่องของ power control นะครับสามารถที่จะคุมได้ตั้งแต่ระนาบสวิงหรือว่า swing plane นะครับสามารถที่จะ control มุมเข้าปะทะนะครับชันกับไม่ชัน แล้วก็สามารถที่จะคุมหน้าไม้เปิดปิดได้นะครับส่วนในเรื่องของ power นะครับก็คือความแรงในการที่สับลงไป นะครับ กับเรื่องของการโบข้อมือ flexion ตรงนี้เพื่อสร้างแรงดีดของไม้เข้าไปปะทะลูกนะครับวันนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องของคอนเซปต์นะครับเป็นเรื่องของนิยามนะครับดังนั้นอยากจะให้ลองเช็คดูลองตรวจสอบดู แล้วก็ลองดูตัวเองว่าส่วนไหนที่เราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปดีแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับแล้วก็ติดตามสาระดีๆ เทคนิคดีๆ ได้จากผมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ